สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอา Black Dranzer หรือหงส์ดำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะบอกว่ามันเป็นหนึ่งใน iconic ของภาคแรกเลยก็ว่าได้ ด้วยหน้าตาและความเก่งของมันทำให้มันเป็นเบตัวโปรดของใครหลายๆคน รวมถึงผมด้วย ฝั่งทาคาระจะขายในกล่องสนาม ส่วนแฮดโบจะมาแบบกล่องแยก หน้าตาก็จะเหมือนหงส์แดงร่าง F ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสีที่เป็นสีดำ ตอนสมัยเป็นเด็กไคเคยใช้หงส์ดำแล้วนะครับ แต่ด้วยตอนนั้นไคยังเป็นเด็กเกาะเบาะอยู่ ทำให้ไม่สามารถควบคุมเบย์เบลดที่ทรงพลังแบบหงส์ดำได้ ต่อมาเมื่อไคไปชิงแชมป์โลกและได้เข้าร่วมกับทีมรัสเซีย บอริส บอลโคฟได้มอบมันให้กับเขาอีกครั้ง เพื่อหวังจะใช้ไคเป็นเครื่องมือในการจับสัตว์ในตำนาน ส่วนความโหดของมันเรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กของเรื่องเลยก็ว่าได้ ชนิดที่ว่า สี่ต่อหนึ่ง ก็เอาไม่ลง สามารถเอาชนะทีม พี พี วี All Star ของอเมริกา และทีมจีนไปได้แบบ easy และยังจับสัตว์ในตำนานไปได้ถึง เจ็ด ตัวด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดด้วยการร่วมมือกันของทีม บี บี เอ ก็สามารถดึงสติไคกลับมาได้ และนำเขากลับสู่ทีม บี บี เอ อีกครั้ง